ภายในอาณาจักรเชียง ไป ไป ซูหนานนำกองทัพจำนวน ห้าพัน นาย หยุดการลุกคืบไปทางทิศตะวันตก แล้วหันไปทางทิศใต้ มุ่งหน้าสู่พระราชวังกษัตริย์เชียง เมื่อพวกเขาถึงพระราชวัง ขันทีและทหารรักษาการก็วิ่งหนีไปหมดแล้ว กองทัพอันแข็งแกร่ง ห้าพัน นายของซูหนาน ยึดครองพระราชวังของกษัตริย์เชียงได้อย่างง่ายดาย ส่งหน่วยลาดตระเวนจำนวนหนึ่งร้อยนายไปเฝ้าในสี่ทิศ ตะวันตก ตะวันออก ใต้และเหนือ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ภายในรัศมีหนึ่งร้อยไมล์ จัดกำลังครึ่งหนึ่งไปตัดทองและรีบไป ขอรับ ทองทั้งหมดจะต้องส่งมอบและกระจายให้ทั่วถึง กองทัพครึ่งหนึ่งพร้อมประจำการ พร้อมรบได้ทุกเมื่อ ไป แม้ว่าทองจะอ่อนแต่ทองของราชาเชียงก็ละลายเข้ากับหิน ทำให้ตัดได้ยากมาก ในเวลานี้เป็นกลางฤดูร้อน และทหารทุกคนที่อยู่ระหว่างการตัดทองก็เหงื่อไหลท่วมตัว ผู้ที่เก่งในการตัดทองจงตัดไป และผู้ที่เก่งในการวางแนวป้องกันจงตั้งรับเอาไว้ ขอรับ เมื่อกลางคืนมาเยือนในไม่ช้า ซูหนานก็รู้สึกประหม่าเป็นพิเศษ โดยคอยสังเกตความเคลื่อนไหวรอบตัวเขาอยู่เสมอ ไม่มีศัตรู แต่ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน โชคดีที่เรามีทองจากราชาเชียง นายท่านทองมีมากกว่าที่เราคิดไว้มาก หลังจากแปลงแล้วน่าจะมากกว่าสองล้านเหรียญทอง ด้วยทองคำชุดนี้ท่านจะสามารถตั้งหลักในภูมิภาคตะวันตกได้อย่างรวดเร็ว และได้ตำแหน่งผู้ว่าการมณฑล อีกไม่กี่ปีข้างหน้าตระกูลซูของเราคงจะเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง จากนั้นกลับไปยังรัฐเย่ทำลายตระกูลจินและสังหารเส้นหลาง นายท่านจงเจริญ นายท่านจงเจริญ ทองคำนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่ทุกหนทุกแห่งจริงๆ แม้ก่อนจะถึงภูมิภาคตะวันตก ขวัญกำลังใจก็ได้รับการส่งเสริมจากการเห็นทองคำจำนวนนับไม่ถ้วน ส่วนทหารที่ตัดทองหลายคนก็เอาทองเข้าปากเป็นปฏิกิริยาแรกหลังจากการตัด เนื่องจากทองคำมีความอ่อนตัวมากกว่าโลหะอื่นๆ ที่มีสีเดียวกัน จึงสามารถระบุได้อย่างรวดเร็วโดยการกัด ว้าว มันเป็นทองจริงๆ กษัตริย์เชียงคนนี้รวยจริงๆ ฮ่าฮ่า พวกมันคงจะตกไปอยู่ในมือพวกเราหมดสินะ มา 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 ได้เวลาอาหารแล้ว หลังจากที่ได้สัมผัสทองแล้ว หลายๆคนก็หยิบเค้กงาดำขึ้นมา และกินทันที ใครก็ตามที่ได้สัมผัสทองคำจะต้องได้กินมันเข้าไปอย่างแน่นอน ปริมาณงานในการตัดทองนั้นมหาศาลมาก กองทัพของซูหนานจึงต้องใช้เวลาหลายวันจึงจะเสร็จ อยู่ๆทหารในกองทัพบางคนก็เกิดอาการท้องเสีย อ้อ ข้าปวดท้อง ตอนแรกไม่มีใครสนใจเรื่องนี้ แต่ทหารเริ่มมีอาการท้องเสียมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นช่วงฤดูร้อน แต่พวกเขากลับรู้สึกหนาวสั่น พวกเขากำลังอาเจียน และมีอาการท้องเสีย และมีเลือดปนอยู่ในอุจจาระด้วย นายท่าน ทหารทุกคนมีอาการท้องเสีย มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ไม่ได้เข้าร่วมขุดทองไม่มีอาการใดๆ ไม่นะทองนี้ไม่สะอาดต้องมีอะไรบางอย่างเคลือบอยู่บนพื้นผิว ส้นหลาง ต้องเป็นเจ้าส้นหลางแน่ เนื่องจากส้นหลางได้ทำการยุ่งเกี่ยวกับทองในพระราชวังเชียงนั่นหมายความว่าเขาคงคาดการไว้แล้วว่าเราจะมาที่พระราชวังเชียง กองทัพเชียงอยู่ไม่ไกลแล้วอรุณาได้กลายมาเป็นกษัตริย์เชียงใหม่และอาจจะนำทหารม้ามาเพิ่มกว่า สองหมื่น นาย เราเหนื่อยมากจากการท้องเสียแล้วจะเอาอะไรไปสู้ข้ากลัวว่าพวกเราจะหมดตัวภายในไม่ช้า ความโลภทำให้จิตใจมืดบอดข้ารู้ชัดเจนว่าควรจะไปทางทิศตะวันตกแต่ทำไมข้ายังโลภอยู่ล่ะ ส้นหลางนี่หลายกาจจริงๆหลายกาจจริงๆข้ารู้ว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นแต่ทำไมยังผิดพลาดอยู่แบบนี้ล่ะ นายท่านขอรับแม้ว่ากองทัพของส้นหลางจะตามทันแต่ความเร็วของพวกเขาก็ไม่เร็วเลยคนของเราก็กระจายกระจายอยู่ห่างไกลกัน ส้นหลางจะต้องใช้เวลาหลายวันจึงจะตามทัน เรายังมีเวลาที่จะตัดทองแล้วออกเดินทาง ไม่หยุดตัดทองเดี๋ยวนี้และทุกคนจะขึ้นมาแล้วออกทันทีไป เข้าใจแล้วขอรับ สองวันต่อมานับตั้งแต่ซูหนานหลบหนีออกจากพระราชวังเชียงก็ผ่านมาสองวันแล้ว ผู้คนในกองทัพของซูหนานล้มป่วยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและตอนนี้ครึ่งหนึ่งของพวกเขาก็ป่วย แม้ว่าที่นี่จะเป็นทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ที่มีพื้นราบเรียบแต่พวกเขาก็ยังวิ่งไม่ได้ถึงสองร้อยไมล์ในสองวันก็เพราะกองทัพที่ป่วยหนัก รายงานด่วนรายงานด่วนขอรับทางใต้มีทหารม้ากูเชียง ตามที่คาดไว้เส้นหลานกำลังไล่ตามมาจากทางใต้ตอนนี้ทหารของข้าป่วยกันหมดเราจะสู้ได้อย่างไร นายท่านมันเป็นความผิดของข้าเองมันเป็นความผิดของข้าทั้งหมดข้าไม่ควรโลภถ้าข้าไม่พูดถึงทองก็คงไม่หายนะแบบนี้ เราเองที่ทำร้ายท่าน ตระกูลซูจะต้องเผชิญกับความหายนะอีกครั้งหนึ่งข้าควรทำอย่างไร ซูหนานหากเจ้าผ่านด่านนี้ไม่ได้ตระกูลซูจะถูกทำลายความโลภทำให้ข้าพังทลายและกำไรทำให้จิตใจข้ามืดบอด ข้าควรทำอย่างไรตระกูลซูจะพินาศไม่ได้เช่นนี้ต้องมีหนทางต้องมีหนทาง พี่ชายเจ้าจงพาคนไปไม่กี่ร้อยคนไปยังภาคตะวันตกให้เร็วที่สุดข้าจะอยู่ข้างหลังเพื่อคุ้มกันการล่าถอยของท่านภัยพิบัติครั้งนี้เกิดขึ้นจากข้าและข้าจะชดใช้บาปของข้าโดยการตายของข้า นายท่านข้าจะอยู่ต่อเพื่อคุ้มกันการถอยทัพของเราด้วย ท่านพาคุณชายน้อยไปเถิด ไม่ไม่เส้นหลางคงจะซุ่มโจมตีกองทหารทางทิศตะวันตกเขาคงเดาได้ว่าข้ากำลังไปภูมิภาคตะวันตก เราถูกกักตัวอยู่ในพระราชวังเชียงมาหลายวันแล้วเขาคงจะส่งทหารม้าชั้นยอดมาอยู่ข้างหน้าเรารอให้เราติดกับดักของเขา ซูหยงเจ้าเต็มใจที่จะตายเพื่อข้าหรือไม่ ข้ายินดีข้ายินดี ดีสวมชุดคลุมของข้าชูธงของข้าขึ้น มุ่งไปทางทิศตะวันตกต่อไป เดินต่อไปข้างหน้า และดึงดูดกองกำลังหลักของเส้นหลาง อาณาจักรเฉียงต้องผ่านภูเขาและหุบเขา เพื่อไปถึงภูมิภาคตะวันตก นี่เป็นเส้นทางตรงเพียงทางเดียว เส้นหลางจะต้องซุ่มโจมตีไว้ที่นั่นแน่นอน เจ้าต้องเป็นเหยื่อล่อ ข้าจะนำคนอีกไม่กี่ร้อยคนมุ่งหน้าไปทางเหนืออย่างเงียบๆ เพื่อมุ่งหน้าสู่ภูมิภาคตะวันตก ขอรับนายท่าน โซหยงบัญญาสำหรับเจ้า การที่ได้ตายเพื่อนายท่านคือพรสำหรับข้า โซหยงแต่งตัวเป็นซูหนานและนำกองทัพของซูหลายพันคนบุกไปในทางทิศตะวันตก โดยดึงดูดทหารม้าของเชียงให้ไล่ตามพวกเขาไป โซหนานแต่งตัวเป็นนักรบธรรมดาไปกับคนสนิทหลายร้อยคน และทองคำจำนวนหนึ่ง จากนั้นวิ่งขึ้นไปทางเหนือในยามค่ำคืน ครึ่งวันต่อมา โซหยงนำผู้คนหลายพันคนไปทางทิศตะวันตก พวกเขาดูเหมือนเป็นกำลังหลัก พวกเขาควรจะสามารถหลอกลวงเส้นหลังได้ใช่ไหม แม้ว่าเราจะสูญเสียผู้คนไปหลายพันคน ด้วยผู้คนเพียงไม่กี่ร้อยคนและทองคำจำนวนมหาศาล แต่ตระกูลซูของเรายังสามารถลุกขึ้นได้อีกครั้งได้ เส้นหลังต้องการที่จะฆ่าข้า เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน สักวันหนึ่งข้าจะสามารถกลับมายังรัฐเย่ และก่อตั้งราชวงศ์ที่เป็นของตระกูลซู สักวันหนึ่งข้าจะกวาดล้างตระกูลจินทั้งหมดและหั่นเจ้า เจ้าเส้นหลังให้เป็นชิ้นๆ ลุงซูหนานทำไมวิ่งเร็วนักล่ะ เจ้ากำลังไปทางเหนือสู่รัฐฉู และแวะไปที่ภูมิภาคตะวันตกงั้นหรือ มะ มันคือส้นหลาง ลุงซูหนานข้ารอเจ้าที่นี่มานานแล้ว เจ้าถูกล้อมรอบไปด้วยพวกเราแล้ว ข้าคาดหวังว่าเจ้าจะหนีออกมาได้อีกครั้ง คงจะต้องมีคนแอบอ้างตัวเป็นเจ้า และนำกองกำลังหลักของกองทัพซูไปทางทิศตะวันตก ในขณะที่เจ้ามุ่งหน้าไปทางเหนืออย่างลับๆ พร้อมกับคนไม่กี่คน เจ้าฉลาดแกมโกงจริงๆ ทายาทโดยตรงของตระกูลซูคงจะอยู่ที่นี่ทั้งหมด ข้าไม่ได้เจอเจ้ามาเดือนหรือสองเดือนแล้ว ซูหนานก็แก่ลงมากแล้วเหรอ?